ภาพรวมชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู วันเกิดวันที่เท่าไรดูที่คอมเมนต์ ชาวเมษสิงห์ธนู ขออนุญาตดูภาพรวมเมษสิงห์ธนูหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะคะ ใบที่1อัศวินถือถ้วย ใบที่2 The Fool นะคะ แล้วก็ ว้าว ใบที่3 5 ดาบ ภาพรวมดี ชาวธาตุไฟ ภาพรวมข่าวดีจากแดนไกลเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครเดินทาง เปลี่ยนงาน ย้ายงาน เดินทางท่องเที่ยว หรือรอคอยความรัก อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะแบบ สู่อิสรภาพหลายๆอย่างเนี่ย จะได้สมใจ แต่ธาตุไฟแม่หมอต้องเตือน คุณไปตกเรื่องของความคิด วิตก คิดมาก จริงจังกับชีวิตเกินไป แล้วชาวธาตุไฟช่วงนี้สิ่งที่จะมีความสุขนะ ถ้าช่วงนี้ดูแลตัวเอง หรือไม่ได้อยู่ที่เดิมๆอะค่ะ ไปทำบุญทำทาน เข้าสปานะคะ ไปท่องเที่ยว สวนดอกไม้ สวนผลไม้ ไปถ่ายรูป ไปคาเฟ่ เหมือนจะเจอข่าวดี เหมือนจะพบข่าวดี ใครที่รอความรัก ใครที่รอการเดินทางมาของความรัก ความเป็นอิสระ ความสุขข่าวดีกำลังมา ชาวธาตุไฟหลายๆคนที่ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่า ขอให้เราพ้นจากความคิดมาก วิตกกังวล ขอให้เราผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ คลี่คลายสถานการณ์ไปได้ ไพ่เหมือนกับว่าจังหวะเวลาโอกาสมันเปิด ดวงมันเปิดให้คุณมีเสถียรภาพในการใช้ชีวิตมากขึ้น งานเนี่ยนะคะ จะเหมือนกับ เขาเรียกว่าต้องปรับอะ ถ้าคุณทำงานกับ กลุ่มก้อนเดิมๆ คนเดิมๆเนี่ย จะทำงานแบบ ได้ยาก มันเหมือนเคมีจะไม่ค่อยตรงกัน ใครที่คบกับคู่มานานๆแล้วควรจะต้องหาเวลาโรแมนติกด้วยกัน เพราะว่าถ้าไม่หาเวลาโรแมนติกด้วยกัน หรือว่าไม่ให้อิสรภาพกันบ้าง ไม่ให้ความสุขสนุก ความดึงดูดมันจะน้อย มันจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายขึ้น อันนี้ต้องเตือน 2 ถ้าใครทำงาน ร่วมกับที่ทำงานอยู่แล้วรู้สึกว่าเราทำกับคนคนนี้แล้วเราไม่มีความสุข หรือทำงานในรูปแบบนี้แล้วเราไม่สบายใจ อาจจะต้องปฏิเสธ ธาตุไฟจะต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ คนมาขอความช่วยเหลือ คนมา เขาเรียกว่าบอกกับคุณว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้แบบนู้น ถ้าชาวธาตุไฟไม่รู้สึก ว่า ไม่อยากทำ ช่วงนี้ชาวธาตุไฟจะพูดชัดมากเลยค่ะ คือไม่กลัวที่จะสูญเสีย ไม่กลัวที่จะเสียเพื่อน ไม่กลัวที่จะเสียสังคมเดิมๆ ไม่กลัวที่จะเสียความรัก แปลกมากเลยนะ ไม่กลัวที่จะแบบสูญเสียอะไรเลย ชาวธาตุไฟอยากจะเสพแต่พลังงานบวก อยากจะได้แต่ข่าวดี อยากจะมีแต่ความสุข อยากจะมีอิสระ ถ้าเคยช่วยเหลือแบ่งปัน เคยแบบ เขาเรียกว่าชาวธาตุไฟค่อนข้างจะหน้าใหญ่หน้าโต เป็นคนที่เป็นผู้นำ ต้องนำคนอื่น ต้องเสียสละก่อน เหมือนชาวธาตุไฟจะเปลี่ยนไปอีกแล้ว หลังจากนี้จะใช้ชีวิตตามอิสระของตัวเอง จะไม่ยึดติดแล้วว่าฉันต้องทำสิ่งนี้มันจะถูกต้องมันจะดีไหม แต่ไม่ได้หมายความว่าทำผิดศีลนะ ลักษณะคือไม่ได้ติดในกระบวนการคิดหรือไม่ได้ติดในเหตุผลไม่ได้ติดในขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ได้ติดในข้อบังคับต่างๆการเป็นตัวเองแบบ 100% นะคะคือแบบฉันอยากจะเป็นผู้นำฉันก็เป็นช่วงนี้ฉันอยากจะเป็นผู้ตามฉันก็เป็นช่วงนี้ฉันอยากจะทำงานประจำฉันก็ทำช่วงนี้ฉันอยากจะไปฟรีแลนซ์ฉันก็ฟรีแลนซ์ไม่ยึดติดอะไรเลยนะคะแต่มันแปลกมากพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมันเกิดทำในสิ่งที่มีความสุขเช่นถ้าเมื่อก่อนอะชาวธาตุไฟอยากจะทำอะไรเพื่อความสำเร็จมันมีเหตุผลที่ต้องสำเร็จอะคือสำเร็จเพื่อคนอื่นสำเร็จเพื่อตัวเองสำเร็จเพื่อฉันมี passion ฉันจะต้องแบบยิ่งใหญ่มันเปลี่ยนไปจริงๆคุณจะเลือกความสุข ชาวธาตุไฟจะได้งานที่มีความสุข จะทำอะไรอ่ะจะทำเกี่ยวกับงานศิลปะความสวยความงาม ความมีเสน่ห์ การไปศัลยกรรมการเปลี่ยนแปลงตัวเองการบางคนปรับเปลี่ยนโปรไฟล์การใช้ชีวิตบางคนปรับเปลี่ยนบ้านรีโนเวทตกแต่งอะไรแบบนี้ชาวธาตุไฟจะตะมุตะมิขึ้นแล้วคุณจะรู้สึกมีความสุขขึ้น ชาวธาตุไฟจะเป็นผู้นำโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องพยายามแสดงศักยภาพ แสดงแสนยานุภาพอะไรเยอะไม่ต้อง express ไม่ต้องแสดงออกเยอะโอ้โหไม่ต้องเป่าประกาศมาก สบายสบายใจนะคะ แต่มันจะติดความคิดบางทีอะเมื่อก่อนเคยเป็นคนที่ต้องลุยต้องแก้ปัญหาต้องเอาจริงเอาจังต้องเป็นคนที่ support คนอื่นหลายๆอย่างชาวธาตุไฟพอมันไม่ได้ทำสิ่งนั้นนะมันอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำถูกหรือเราทำผิดแต่ไพ่มันเหมือนกับบอกว่าชาวธาตุไฟมันถึงเวลาแล้วว่าคุณเสียสละมาเยอะมาก แม่หมอไม่ได้ spoil ชาวธาตุไฟแต่ชาวธาตุไฟจะเป็นลักษณะแบบนี้คือต่อให้จะประสบความสำเร็จหรืออยากจะโด่งดังมีชื่อเสียงอะส่วนใหญ่สิ่งที่ทำอะมันเอื้อประโยชน์ต่อคนอื่นแต่หลังจากนี้ชาวธาตุไฟจะมาเหมือนรู้สึกว่าใครจะได้รับประโยชน์เขาก็จะได้รับใครที่เขาสมควรจะไม่ได้รับเขาก็จะไม่ได้รับเองจะไม่พยายามไป support จะไม่พยายามไป spoil จะไม่พยายามไปโอบอุ้มอุ้มชูมากเกินกว่าเหตุนะคะ 1 คุณจะมีโชคเกี่ยวกับความรักจากแดนไกลจากคนที่ถูกชะตาต้องใจคนที่เคยผิดหวังอกหักเสียใจกับความรักมาแล้วโสดมานานๆคุณจะไม่เจอสภาวะเดิมๆแล้วคนที่มาทะเลาะเบาะแว้งกันคนที่มาเอารัดเอาเปรียบกันจะไม่มีคุณต้องเปิดใจใครที่มีความรักความสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่ามันแบบติดขัดไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันควรไปใช้เวลาร่วมกันนะคะใครที่มีคนคุยอยู่แม่หมอช่วงคิดว่าช่วงต้นน่ะดีมากคุยกันเข้าอกเข้าใจดีมากหลังๆชาวธาตุไฟจะเบื่ออยากจะมีอิสระอยากเป็นตัวของตัวเองอยากปลีกวิเวกอะไรที่มันปวดหัวบทสนทนาที่มันดราม่าหรืองานที่มันรู้สึกว่าโอ้โหมันวุ่นวายเกินไป ชาวธาตุไฟอาจหนีอ่ะอาจหนีเลยอาจไม่เอาเลยอาจแบบจบเลยจบแบบดื้อๆคนหลายๆคนที่มองชาวธาตุไฟช่วงนี้จะรู้สึกว่าโอ้โหทำไม อินดี้ขนาดนั้นทำไมแบบ proud ขนาดนั้นจริงๆชาวธาตุไฟไม่ได้ proud ไม่ได้อินดี้อะไรเลยเพียงแค่อยากจะหาความสงบสุขให้กับตัวเองเมื่อก่อนใช้พลังเยอะ นะคะหลังๆมาอยากใช้ชีวิตเพื่อตัวเองแล้วนะคะใครที่ติดหนี้ติดสิน คิดว่าน่าจะมีข่าวเกี่ยวกับโชคดีเกี่ยวกับยานพาหนะการเดินทาง ถามว่าจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ไหมแม่หมอคิดว่าประมาณ 50% เคลียร์ได้ ที่เหลือเนี่ยอย่าเครียดนะคะ อย่าเครียดดูแลสุขภาพอารมณ์ความรู้สึกตัวเองดีๆแล้วจะแก้ปัญหาได้ ถ้าชาวธาตุไฟพูดถึงเรื่องของการเงินจะเป็นอย่างไร ใช้เงินไม่ค่อยคิดใช้เงินจับจ่ายใช้สอยไม่ค่อยมีระเบียบวินัยในการใช้ คือชอบอะไรก็ใช้ ซื้ออะไรก็ซื้อ ระวังตรงนี้จะไปเสียดายทีหลัง แต่ถามว่าติดขัดไหม คิดว่าไม่ติดขัด ไม่ติดขัดเรื่องของการเงิน เนี่ยค่ะ จะกิน จะใช้ จะเดินทาง จะซื้อของสวยของงาม บางคนมีแผนการซื้อรถ บางคนมีแผนการเดินทางท่องเที่ยว บางคนไม่ใช่เที่ยวระยะสั้นด้วย นะคะ เพราะว่าบางคนมีเกณฑ์ละทิ้งเลย บางคนน่ะชาวธาตุไฟวางแผนการเที่ยวระยะยาว 3 เดือน 6 เดือน หรือเที่ยวแบบทำงานระยะหนึ่งแล้วไปเที่ยวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เห็นคุณดูไหม ไพ่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารข่าวดี ช่วงนี้ชาวธาตุไฟจะเชื่อมโยงกับพลังงานของเทวดานางฟ้าประจำตัว ยิ่งถ้าช่วงนี้ชาวธาตุไฟอารมณ์ดีมีความสุขไม่เลือกความกังวลไม่คิดมาก นะคะ หันมาดูแลสุขภาพ หันมาเปย์ตัวเอง หันมาดื่มน้ำพักผ่อนใช้ชีวิตให้อิสระให้มีความสุขเหมือนเด็ก ออร่าสดใสไม่ทิฐิมานะและไม่อีโก้เยอะ ชาวธาตุไฟจะเจอข่าวดีหลายเรื่อง ความรัก ของสวยงาม การเดินทาง โชคลาภ สุขภาพ หรือแม้แต่มิตรภาพที่ดีนะคะ มีเสน่ห์ด้วย ชาวธาตุไฟช่วงนี้มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ต่อคนอายุน้อยกว่า มีเสน่ห์ต่อคนเป็นบริวาร มีเสน่ห์ต่อคนที่เป็นบริวาร มีเสน่ห์ต่อคนอายุน้อยกว่า มีเสน่ห์กับคนไกลนะคะ แล้วพลังงานของการ เหมือนกับ5ดาบมันเหมือนความเครียดความวิตกกังวล แต่ไพ่เนี้ยมันไม่ใช่ความเครียด แต่มันอาจจะมีความเสียดายอย่างที่แม่หมอพูดว่าบางทีเราพูดอะไรไปเราเลือกชีวิตอิสระของเราเราอาจจะไปรู้สึกทีหลังว่าเฮ้ยคนตรงนั้นจะรู้สึกอย่างไร บางทีเราไป support อารมณ์ความรู้สึกคนอื่นได้ไม่ทั้งหมด ชาวธาตุไฟอาจจะต้องปล่อยผ่านบ้างนะคะโอเค มีอะไรที่ชาวธาตุไฟจะต้องเพิ่มเติม ชาวธาตุไฟจะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่ม เรียน take course เรียนเพิ่ม สนุกกับการใช้ชีวิต รู้สึกมีแรงบันดาลใจ มีคนเข้ามาคบหาดูใจจะเรียนรู้กันไป ใจจะเปิด อารมณ์จะเปิด สมองจะเปิด จะเรียนรู้ จะไม่รู้สึกว่าฉันเก่งแล้ว ฉันฉลาดแล้ว จะเรียนรู้ได้เรื่อยๆ จะสนุกกับการใช้ชีวิต อาจจะได้ย้ายเปลี่ยนถิ่น เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนบรรยากาศในการใช้ชีวิต ไอเดียความคิดจะได้มานะคะมีพลังงานอะไรจะบอกชาวธาตุไฟ sensitive เนี่ย ชาวธาตุไฟจะมีอารมณ์ sensitive คือเลือกความสุขกับตัวเอง รักสวย รักงาม อ่อนโยน เมื่อก่อนแบบจะกล้าคิดกล้าตัดสินใจ เดี๋ยวนี้นึกถึงความสุขตัวเอง นึกถึงคนตรงหน้า เปิดใจที่จะมีความรักความสัมพันธ์ หรือทำเกี่ยวกับของสวยของงามดี ชาวธาตุไฟพลังงานน้ำขึ้นใบแรกอะ แม่หมอก็รู้สึกว่าพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำนะคะ การดื่มน้ำ การอาบน้ำ การจิบน้ำ การดูแลตัวเอง การเยียวยา การขอบคุณตัวเอง จะนำโชคนำลาภ นำสิ่งดีๆมาให้กับชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟจะเจอเสน่ห์ หรือเจอตัวตนเวอร์ชั่นที่อ่อนละมุนในตัวเอง แล้วก็ จะมีความสุขจะได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ตึงเครียดสู่ความสบายอกสบายใจ